ย้ำเรื่องตลาดมีความเคลื่อนไหวดูยังไงนะครับ ก่อนดูคลิปนี้แนะนำให้ดู EP 217 218 มาก่อนนะครับผม ส่วนเซตการสอนล่าสุดเนี่ยที่เข้มข้นช่วงนี้เนี่ย แนะนำให้เริ่มดูตั้งแต่ EP 210 ขึ้นมานะครับผม 205 หรือ 210 ขึ้นมาก็ได้ 205 ก็ได้นะครับผม วิธีการดูความเคลื่อนไหวของตลาดว่าเอ๊ะเราควรเข้าเทรดได้หรือยังนะ ตลาดมันมีความเคลื่อนไหวหรือยังนะ ปกติแล้วเนี่ยตลาดยุโรปเนี่ยจะเริ่มวิ่งเนี่ยนะครับผมหลังบ่าย2ตามเวลาประเทศไทยจะเริ่มวิ่งได้ดีหลังบ่าย2นะแล้วก็หลัง2ทุ่มจะวิ่งได้ดีมากเป็นตลาดอเมริกา นะครับผม ก็จะวิ่งตลาดก็จะวิ่งได้ดีมากในช่วงหลังบ่าย2และหลัง2ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับผมหลัง2ทุ่มจะดีที่สุดนะครับจะดีมากๆก็คือถ้าคุณเข้าเทรดในช่วงหลัง2ทุ่มเนี่ยคุณก็สามารถที่จะกำไรได้รวดเร็วไม่ต้องจำเป็นต้องรอนานถ้าเข้าบ่าย2บางทีอาจจะต้องรอหน่อยแต่ถ้าเข้าก่อนบ่าย2คุณอาจจะต้องรอนานเลยหรือบางทีก็อาจจะ ลากยาวนะครับผมถ้าเข้าก่อนบ่าย2นะเพราะฉะนั้นพยายามอย่าเทรดก่อนบ่าย2แต่ถามว่าเทรดก่อนบ่าย2ได้ไหมถ้าจุดเปิดมันดีสวยๆก็เปิดไว้ก่อนได้ไม่เป็นไรถ้า margin level มีเหลือเฟือนะครับผมสามารถทำได้ แนะนำว่าเทรดหลังบ่าย2นิดๆหน่อยๆบางวันเนี่ยหลังบ่าย2ก็อาจจะเทรดไม่ได้ด้วยซ้ำบางวันตลาดยุโรปก็ไม่วิ่งก็จะไปวิ่งแค่หลัง2ทุ่มหลัง2ทุ่มเนี่ยจะวิ่งตลอด วิ่งทุกวันแน่นอนหลัง2ทุ่มไม่มีตลาดเงียบไม่เคยมีประวัติศาสตร์ตลาดเงียบหลัง2ทุ่มเพราะฉะนั้น ที่เทรดได้แน่ๆที่สุดก็คือหลัง2ทุ่มทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่ตลาดเปิดนะครับผมก็สามารถเทรดหลัง2ทุ่มได้ส่วนหลังบ่าย2เนี่ยบางวันอาจจะเทรดไม่ได้เพราะตลาดจะเงียบ แบบนี้เริ่มมีสีเขียวขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ยังเป็นสีเขียวเข้มอยู่ถือว่า เริ่มมี volume นิดนึงสำหรับ NZD ส่วนถ้าเป็นตลาดแบบเนี้ยสีเข้มๆดำๆแบบเนี้ยคือตลาดไม่ควรเข้าเทรดนะครับผมตลาดไม่มี volume ตลาดไม่มี volume คืออะไรคือมันยังวิ่งกลางๆอยู่เราไม่รู้มันจะเบรกหรือว่าระเบิดไปในทิศทางไหนเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าเนี่ยนะ แล้วพอบ่าย2ตลาดวิ่งมันบูมไปอีกทางนึงคนละทางกับที่คุณเทรดไว้คุณก็ตายคุณก็โดนลากนะครับผมจะโดนลากกี่วันกี่คืนกี่เดือนกี่ปีก็ไม่รู้นะครับผมเพราะฉะนั้น save ไว้ก่อนก็คือรอให้เห็น สีเขียวสีแดงเพิ่มมากขึ้นนะครับผมถ้ามันเป็นสีดำๆหรือสีน้ำตาลเข้มๆหรือยังเป็นสีน้ำตาลอยู่หรือว่าสีเขียวเข้มๆอยู่แบบเนี้ยคือยังตลาดไม่มีความเคลื่อนไหวหรือ ก็คือไม่มี volume ตลาดนั่นเองนะครับผม แนะนำว่านะครับรอให้เป็นสีเขียวสีแดงชัดๆยิ่งสีเขียวอ่อนๆเยอะๆหรือสีแดงอ่อนเยอะคือตลาดมีความเคลื่อนไหวมากนะครับผมส่วนมากเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นตลาด ใน Finviz หรือว่าตลาด มีความเคลื่อนไหวเนี่ยคือหลังบ่าย2เวลาประเทศไทยและหลัง2ทุ่มจะเห็นความเคลื่อนไหวมากขึ้นและก็มากๆในเวลาหลัง2ทุ่มนะครับผมฉะนั้นคอยดู Finviz ก่อนที่คุณจะตัดสินใจเข้าเทรดเปิดออเดอร์ดู Finviz ซะก่อนว่า volume ตลาดหรือความเคลื่อนไหวในตลาดเนี่ยมีไหมและสามารถเข้าเทรดได้ไหมนะครับผมถ้าไม่มี volume ในตลาดเนี่ยคุณเข้าเทรดไปคุณ ติดอยู่นั่นนะบนตลาดก็ไม่วิ่งสักทีนาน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 นะครับผมฉะนั้น แนะนำว่ารอให้ตลาดมีความเคลื่อนไหวก่อนนะครับ ถ้าคุณเห็นใน Finviz มีสีเขียวสีแดงเยอะก็คือ volume ในตลาดมีสูง มีความเคลื่อนไหวสูง มีคนเทรดเยอะนะครับ คุณก็เข้าไปทำกำไรได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็ว แล้วก็โอกาสติดก็จะน้อยลงนะครับ ฉะนั้นแนะนำนะ หลังบ่าย2หลัง4โมงเย็นแล้วก็หลัง2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่มเวลาประเทศไทยเนี่ยไปจนถึงตี2ตี3ตี4เวลาประเทศไทยเลยนะครับผมหลัง2ทุ่มเนี่ยยาวไปจนถึงเช้ามืดเลย นี่คือช่วงเวลาที่ตลาดสามารถเทรดได้ดีมากๆนะครับผมพอหลังตี3ตี4ไปแล้วเดี๋ยวพอสัก6โมง7โมง8โมงมันก็ เริ่มเข้าตลาดเอเชียมันก็จะนิ่งละนะครับผมตลาดก็จะเงียบไป นะครับเพราะคนก็จะมาเทรดอีกทีนึงกันก็เป็นช่วงหลังบ่าย2หลัง4โมงเย็นแล้วก็หลัง2ทุ่มนะครับ จำไว้เลยก็คือหลังบ่าย2ตามเวลาประเทศไทยนะครับ เทรดนิดๆหน่อยๆได้ หลัง2ทุ่มตามเวลาประเทศไทยเทรดได้เต็มที่นะครับผมหลัง2ทุ่มตลาดวิ่งเต็มที่โอเคนะครับ เรื่อง Finviz เข้าใจแล้วนะ ให้รอเข้ามาดูใน Finviz แล้วก็ดูสีเขียวสีแดงนะครับผมให้มันมีสีเขียวสีแดงเยอะๆคือตลาดมี volume ตลาดมีความเคลื่อนไหวเยอะคุณสามารถเข้าไปเทรดทำกำไรได้ทำเงินได้เข้าไปเทรดได้นั่นเอง หรือหาจุดเปิดออเดอร์สวยๆได้นะครับแต่ถ้าตลาดนิ่งอยู่ก็ไม่แนะนำให้เข้าเพราะเรายังไม่รู้เลยว่ามันจะเบรกไปทางไหนเอ๊ะมันจะไปในทิศทางไหน เราไม่รู้ไม่มีใครรู้ได้ในโลกใบนี้เนาะเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงตรงนี้ลดความเสี่ยงให้กับตัวเองจะดีที่สุดนะครับผม ก็ตรงนี้เรื่องของตลาดนะครับผมเราดูตรงนี้แหละวิเคราะห์แบบนี้ทำแบบนี้ตามที่บอกเลยนะครับ สวัสดีครับ needThai Forex นะครับผมก็เดี๋ยวจะย้ำทบทวนเรื่องแท่งเทียนสักนิดนึงกับจุดเปิดนะครับผมเราจะเปิดที่หัวแท่งเทียนเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูเรื่องของแท่งเทียนสักนิดหนึ่งทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกสูตรหนึ่งก็คือ เรามีสูตรปกตินะครับผมแล้วก็สูตรกลับหัว ตอนนี้จะมีสูตร combo เพิ่มเข้ามานะครับผมสำหรับคนที่เก่งแล้วนะอันนี้ คือแบบนี้นะ สูตรกลับหัวกับสูตร ปกติเนี่ยความจริงมันก็คือการกลับทิศทางของ histogram กลับไปกลับมาเท่านั้นเองนะครับผม ถ้าเป็นสูตรกลับหัว ตอนนี้คือผมใช้สูตรกลับหัวอย่างเดียวต้องบอกไว้ก่อนว่ามาตรฐานตอนนี้ผมเป็นสูตรกลับหัวเพราะนั้นตรงนี้เป็น sell นะครับผม ตรงนี้เป็น buy นะครับผมเวลาอยู่ใต้histogram ทีนี้เนี่ยสูตร combo คืออะไร ในเมื่อมันเป็นการกลับไปกลับมาของ ทั้งสองทิศทางอยู่แล้วเนี่ย สูตรวิธีการดูมันเป็นวิธีการดูเฉยไม่ว่าคุณจะใช้สูตรปกติหรือสูตรกลับหัวก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่แนะนำว่าให้เป็นใช้เป็นสูตรกลับหัวดีกว่านะครับ ทีนี้การ combo ก็คือ ทุกครั้งที่มันออกจากภูเขาเนี่ยไม่ว่าจะด้านบนหรือใต้ภูเขาเนี่ย คุณสามารถที่จะเทรด buy หรือ sell ก็ได้ โดยที่การที่คุณดู ACO กับ Awesome แล้วก็ Stoch เพิ่มเติม แล้วก็ลักษณะของกราฟนะครับผม อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย ของผมเนี่ยมันเป็นด้านล่างถูกไหมสูตรกลับหัวมันคือ buy สูตรปกติมันคือ sell นะครับผม ถ้าคุณจะเล่นแบบ combo ก็คือ เล่นลักษณะกราฟเป็นหลักเลยก็คือมันออกจากภูเขาด้านล่างหรือด้านบนไม่เป็นไรขอแค่ histogram อยู่นอกภูเขา แล้วลักษณะกราฟมันจะเป็น buy หรือ sell เนี่ยคุณก็เข้าตามนั้นเลยนะครับผมเช่นถ้าตอนนี้ลักษณะกราฟมันขึ้นไปมันควรที่จะ sell คุณก็สามารถกด sell ได้นะครับขอแค่ histogram อยู่นอกภูเขาอันนี้คือสูตร combo ขอแค่ histogram อยู่นอกภูเขาถ้าอยู่ในภูเขาไม่ควรเทรดแค่นั้นเอง พอ histogram อยู่นอกภูเขาไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างเนี่ยขึ้นอยู่กับลักษณะกราฟเลยแล้วก็ ACO Awesome หรือว่า Stoch เข้ามาช่วยได้นะครับ ว่าคุณจะเทรด buy หรือ sell นะครับ แบบเนี้ยของผมถ้าสูตรกับผมมันคือ buy แต่ถ้าคุณจะเล่น combo หรือเป็นสูตรปกติเนี่ย มันคือ sell นะครับเพราะนั้นเวลากราฟขึ้นไปคุณก็สามารถกด sell ได้ถ้าคุณจะเล่นสูตร combo แบบนี้นะครับก็คือทุกครั้ง ทุกการออกจากภูเขาของ histogram เนี่ยคุณสามารถเทรดได้ทั้งสองทิศทางขึ้นอยู่กับsituation แล้วก็กราฟตอนนั้นนะครับผม หรือคุณจะใช้สูตรกลับหัวก็คือตรงนี้ก็จะเป็น buy พอมันลงมากด buy แบบนี้ก็ได้นะครับก็คือจะไม่ sell อันนี้ก็แล้วแต่อธิบายให้เข้าใจไว้เฉยๆว่า ก็มันก็สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นสูตรปกติสูตรกลับหัวหรือสูตร combo นะครับผม โอเคนะตรงนี้เข้าใจได้ ใช้ได้กับเฉพาะ histogram นะครับผม แล้วก็ crossover ก็ใช้ได้เพราะว่า มันกลับเหมือนกันก็คือทุกการ cross เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใต้กราฟหรือบนกราฟเนี่ย ขึ้นอยู่กับกราฟอีกทีหนึ่งว่าคุณจะเทรด buy หรือ sell แค่ มันแค่บอกว่ามันสามารถเข้าได้นะเป็น entry price เท่านั้นเองนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูแท่งเทียนกันนะครับ อย่าลืมว่าสำคัญที่ราคา2เส้นนี้นะ ราคา2เส้นที่วิ่งอยู่นะครับราคา buy กับราคา sell เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ แบบนี้คือ buy ได้นะครับผม เป็นแท่งสีส้มลงมานะครับหัวจะอยู่ด้านล่าง body ก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็หางตรงนี้ ส่วนหางเนี่ยคือกราฟมันไปเคยไปทางนั้นมาแล้วแล้วมันกลับมาแล้วนะครับผมบางครั้งเนี่ยนะครับผมเส้นราคามันจะอยู่ที่ ตรงตูดกราฟตรงนี้นะครับอันนี้คืออยู่ตรงส่วนหัวแบบนี้คือคุณสามารถเข้า buy ได้ แต่ถ้าเส้นราคากราฟเส้นราคามันอยู่ที่ตูดกราฟคุณเข้าไม่ได้หรือมันอยู่ตรงกลางหรือ body นี่แหละมันเข้าไม่ได้นะครับผมไม่ควรเข้าเทรดไม่ว่าจะขึ้นหรือลงก็ช่าง ถ้าเป็นแท่งสีส้มลงมาคุณจะต้องรอให้มันเป็นหัวด้านล่างแบบนี้หรือเข้าใจง่ายๆก็คือ ให้ราคาต่ำที่สุดจึงจะกด buy ให้ราคามันต่ำที่สุดคุณจึงจะกด buy ถ้าราคามันกลับขึ้นไปสูงแล้ว ไม่สามารถที่จะไป buy ได้แล้วเพราะมันกลับขึ้นไปแล้วมันเสียโอกาสไปแล้วคุณจะต้องรอโอกาสใหม่หรือไปหาคู่ใหม่เทรดนะครับผม ทั้ง buy ทั้ง sell เหมือนกันแต่ถ้าเป็นแท่งสีส้มเนี่ยหัวจะอยู่ด้านล่างเป็นแท่งสีส้มหัวจะอยู่ด้านล่างแล้วก็ body อยู่ตรงนี้นะครับหรือตูดอยู่ตรงนี้แล้วก็หางแล้วก็จะเป็นหาง หัวจะอยู่ตรงข้ามกับหางเราจะเข้าที่หัวไม่เข้าที่หางเราจะเข้าที่หัวไม่เข้าที่หางเราเข้าออเดอร์ที่หัวไม่เข้าที่หางนะครับผม เช่นตรงนี้นะครับ ราคานะครับผมอยู่ที่ตูดกราฟเห็นไหมแบบเนี้ยไม่ควรเข้าออเดอร์นะครับ ก็คือถ้าไม่มี2แท่งขวามือสีเขียวกับสีส้มขวามือ2แท่งนั้นแล้วเป็นแท่งเนี้ยคือแท่งปัจจุบันนะครับผม ไม่ควรเทรดไม่ควรเข้าเพราะว่าราคาอยู่ที่ตูดกราฟแบบนี้ไม่ควรเข้าแต่ถ้าราคามันอยู่ต่ำใต้กราฟหรือว่าที่หัวกราฟแท่งสีส้มเนี่ยคุณกด buy ได้นะครับ เช่นเดียวกับ sell เหมือนกันนะครับแท่งสีเขียวนะครับ ด้านบนคือหัวด้านล่างเป็นตูดแล้วก็จะเป็นหางออกมานะครับหัวตูดหาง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 นะครับผมคุณจะเข้า sell ที่หัวแท่งสีเขียวเท่านั้นนะครับ จะไม่เข้า sell ที่ตูดและก็แต่มันจะไม่ไปวิ่งมันไม่มีวิ่งราคาไม่วิ่งอยู่ใต้หางอยู่แล้วนะครับราคาจะวิ่งอยู่แค่ตูดแท่งหรือหัวแท่งเท่านั้นนะครับถ้าราคาอยู่ที่ตูดแท่งเราไม่เทรดนะครับเราจะเทรดเฉพาะตอนที่ราคาอยู่ที่หัวแท่งนะครับถ้าราคาไม่อยู่ตรงหัวแท่งเราไม่เทรดเรารอจังหวะต่อไปที่ดีกว่าให้มันอยู่ตรงหัวดีๆค่อยเข้าเทรดหรือหาคู่อื่นที่ราคามันอยู่ตรงหัวแล้วสามารถเข้าได้เลยแล้วตรงกับ histogram หรืออะไรก็ช่างนะครับผมนี่คือจุดเปิดแล้วคุณจะฝังจุดเปิดเอาไว้กับกราฟได้ดีมากแล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นกากบาทหรือที่เรียกว่า doji นะครับผมก็คือไม่มี body ไม่มีแท่งเลย ก็จะเป็นแค่กากบาทขึ้นมาเฉยๆก็จะคล้ายๆแบบนี้แบบนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็น doji อย่างหนึ่งเหมือนกันแบบนี้ก็ แบบเนี้ยยังถือว่าเข้า buy ได้แต่ถ้า doji มันอยู่ตรงกลางมันจะเป็นกากบาทตรงกลางแบบนั้นไม่ควรเข้าเพราะว่า doji คือกราฟจะระเบิดไปทางใดทางหนึ่งนะครับผมกราฟจะระเบิดไปทางใดทางหนึ่ง ไม่ควรที่จะเทรด ไม่ควรที่จะเข้าเทรดเพราะว่าคุณไม่รู้มันจะไปในที่ทางไหนนั่นคือ doji สำหรับผมไม่แนะนำให้เทรด doji แล้วแต่ละ pattern อะไรต่างๆเนี่ยไม่มีอะไรช่วยได้เลยไม่มีอะไรที่สามารถบอกอนาคตได้สักอย่างเลยเพราะฉะนั้นการเข้าออเดอร์ที่ดีที่สุดแค่คุณแค่รอเข้าตรงหัวกราฟนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับสีเขียวนะครับหันหัวกลับขึ้นไปทิ้งไส้เอาไว้ลงมาตรงนี้เนี่ยมันเคยเป็น หัวมันเคยอยู่ตรงนี้มาก่อนเป็นหัวสีส้มตรงด้านล่างตรงนี้เป็นหัวสีส้มมาก่อนแล้วมันหันกลับขึ้นไปจนเปลี่ยนเป็นสีเขียวตอนแรกมันก็จะเป็นสีส้มแหละเป็นสีส้ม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 กลับขึ้นไปจน อยู่ในโซนที่ ขึ้นไปด้านบนแล้วมันถึงจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับก็คือเลยพอมันไหลเลยครึ่งแท่งไปแล้วมันถึงจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเพราะฉะนั้นถ้าราคาอยู่ที่ตูดต่อให้มันเป็นแท่งสีส้มอยู่เนี่ยและราคาสองเส้นอยู่ที่ตูดกราฟไม่ควรเทรดนะครับคุณจะเทรดก็ต่อเมื่อราคาอยู่ที่หัวกราฟด้านล่างแท่งสีส้มหรือหัวกราฟด้านบนแท่งสีเขียวเท่านั้น หัวกราฟด้านบนแท่งสีเขียวคุณ sell หัวกราฟด้านล่างแท่งสีส้มคุณ buy นะครับผม มันจะมีแค่หัวตูด หางหัวตูดหางหัวตูดหางหางหรือไส้เทียนตูดหรือ body นะครับผมแล้วก็หัวหรือว่า head นั่นเองนะครับผม เข้าใจได้นะครับผม เดี๋ยวจะยกตัวอย่างมันไม่ค่อยมี doji ให้ดูนะครับ อย่างตรงเนี้ยเป็นหัวด้านล่างนะครับผมทิ้งหางเอาไว้หางเนี่ยจะยาวเท่าไหร่ก็ช่าง จะยาวกลางสั้นได้หมด ขอแค่ราคานะครับผมมันอยู่ตรงหัวแท่งเนี่ยคุณกด buy ได้นะครับผม แล้วก็ หัวแท่งสีส้มด้านล่างคุณกด buy ได้ หัวแท่งสีเขียวด้านบนคุณกด sell ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเลเวลของกราฟด้วยนะ แล้วก็indicator ด้วย อย่างอันเนี้ยเขาแนะนำให้ sell ก็ต้องเป็นแท่งสีเขียวคุณถึงจะกด sell นะครับผมคุณคงไม่ไป sell ที่ใต้แท่งสีส้มนะ อย่าทำอย่างนั้นนะ แล้วก็อย่าไป buy บนแท่งสีเขียวนะ อย่าทำอย่างนั้นนะ ติดหนักล้างพอร์ตได้นะผม พยายามหา doji ให้ดูนะครับผม แต่เมื่อวานเห็น doji อยู่ใน NZDCAD นะเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ มันไม่เป็น doji แล้วนะครับ แต่เมื่อไรเข้าใจได้ก็คือกากบาทตรงกลางนั่นแหละกากบาทแบบกากบาทนะครับผม doji ก็คือกากบาท มีตัวอย่างให้ดูอยู่หน้ากลุ่มในกลุ่มนะครับ มันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นหรอกแต่ส่วนมากมันก็เกิดถ้ามันเกิดขึ้นหรือว่าเป็นลักษณะนั้น คือกราฟมันบีบเข้าหากันจนแบบจนกลายเป็นไม่เหลือแท่งจนกลายเป็นกากบาทเป็นแค่ ขีดกากบาทเฉยๆเนี่ยไม่ควรเทรดนั่นแหละ เพราะกราฟมันคือสัญญาณว่ากราฟจะระเบิดไปทางใดทางหนึ่งนะครับผมเพราะนั้นอย่าไปยุ่งกับมัน ก็คือเข้าใจเนาะหางเนี่ยจะยาวเท่าไหร่ก็ช่างเพราะนั้นคุณดู ตรงนี้ก็เป็นหัวตรงนี้ก็คือส่วนตูดอยู่ดีไม่ว่าจะหางยาวเท่าไหร่ก็ช่างนะครับผม อยู่ที่ว่าเส้นราคาตอนนั้นอยู่ตรงไหนถ้าเส้นราคา อยู่ตรงหัวกราฟคุณเข้าได้แต่ถ้าเส้นราคาอยู่ตรงตูดกราฟหรือว่า body เนี่ย ไม่ว่าจะหางยาวแค่ไหนก็ช่างมันก็คือตูดอยู่ดีกับหัวตูดกับหัวตูดหัวแต่ตูดกับหัวบางทีมันอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้แต่มันก็คือตูดมันสำคัญที่เส้นราคาถ้าเส้นราคาอยู่ตรงบริเวณหัวกราฟคุณสามารถเข้าเทรดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหัวด้านล่างสีส้มหรือหัวด้านบนสีเขียวนะครับหัวด้านบนสีเขียวคุณเข้า sell หัวด้านล่างสีส้มคุณเข้า buy นะครับ ขึ้นอยู่กับ histogram อะไรอีกทีหนึ่งนะแต่ตอนนี้แนะนำให้ใช้สูตรกลับหัวนะสำหรับผมเพราะว่าทดลองแล้ว มันดีนะครับผมถึงมั่นใจและบอกแนะนำให้ใช้ได้นะครับเพราะว่าการรอ cycle ของสูตรกลับหัวนะมันกลับมาเร็ว เวลาคุณเปิดออเดอร์นะครับผม ให้คุณคิดไว้เลยว่าเวลาเราเปิดออเดอร์แต่ละทีเนี่ยคุณจะต้อง เผื่อเวลาไว้เลยคุณกดเปิดออเดอร์ใส่เลยกดเปิดออเดอร์หนึ่งทีเนี่ยคุณทิ้งไว้เลย 2-3 อาทิตย์หรือ1เดือนนะครับผมคุณจะตั้ง TP เอาไว้หรือไม่ตั้งก็ได้นะครับผม แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยในระหว่างที่คุณให้เวลาในการเปิดออเดอร์นั้นเนี่ย ไม่ว่าจะคุณแต่ละออเดอร์คุณให้เวลาไปเลย 2-3 อาทิตย์1เดือนมันวิ่งให้เต็มที่ หรือ 3 เดือนก็ได้หรือ 2 เดือนหรือ 3 เดือนก็ได้ แล้วแต่ก็คือคุณเปิดออเดอร์ทีนึงคุณปล่อยมัน run ไปปล่อยมันวิ่งไปนะครับ เพราะผมบอกไว้แล้วว่าให้รักษา margin level ไว้ที่ 4,000 2,000 แล้วก็ 800%ถ้าคุณรักษา margin level เอาไว้แล้วเนี่ย คุณเปิดออเดอร์ไปเลยไม่มีปัญหา ไม่จำเป็นต้องมานั่งเฝ้าหรือคอยดูบ่อยๆหรืออะไรก็ช่าง แต่มาดูบ่อยๆเนี่ยถ้ามีเวลามันก็ดี แต่ถ้าไม่ดูบ่อยๆก็ไม่เป็นไร สูตรกลับหัวก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ตอนแรกคิดว่าใช้ไม่ได้ แต่สูตรกลับหัวก็สามารถเปิดทิ้งไว้ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วกำไรเร็วกว่าสูตรปกติด้วยนะครับ เราเปิดออเดอร์หนึ่งเปิดทิ้งไว้ ให้เวลามันไปเลยวิ่งเต็มที่ forever ก็ได้ หรือจะ4-5 เดือนหรือ 2 เดือน 3 เดือนก็ได้ เปิด 2-3 อาทิตย์แล้วค่อยเข้ามาดูก็ได้ แล้วคุณจะตั้ง TP ไว้หรือไม่ตั้งก็ได้ แต่ในระหว่างที่คุณให้เวลามันเนี่ย บางทีเนี่ยเปิดปุ๊บ 15 นาที 20 นาทีมันก็กำไรเลย หรือ 2-3 วันมันก็กำไรเลย หรือภายใน 1 วันมันก็กำไรเลย พอมันกำไรแล้วเนี่ยชน T หรือชน TP แล้วเนี่ย คุณก็ค่อยเปิดออเดอร์เพิ่มได้นะครับผม แต่อยากจะบอกว่าเวลามันโดนลาก ติดลบเนี่ยยังไม่กำไรให้ปล่อยมันไปก่อน ให้มันมีโอกาสหายใจให้มันวิ่งเต็มที่ของมันนะครับผม โอกาสที่จะกลับมาสำหรับสูตรกลับหัวของผมสูตรนี้นะ ผมมั่นใจว่ามันกลับมา ได้รวดเร็ว แล้วก็กลับมาค่อนข้างที่จะแน่นอนมากๆนะครับผมจากการทดลองหนักมากๆนะครับผม แล้วก็ กำไรพันกว่าไม้นะครับพันบวกไม้1 ล้านบาทภายใน1 เดือนนะครับผมนี่คือการทดลองสูตรกลับหัวนะครับผม แล้วก็ ระหว่างทางคุณก็เก็บมาเก็บมา แต่อยากจะบอกว่าเวลาเปิดออเดอร์ทีหนึ่งเนี่ยอย่าไปอยู่กับมันมากอยู่คอยดูอย่าอยู่กับมันมาก คือปล่อยมันวิ่งไป ปล่อยมันวิ่งไป ให้เวลามันไปเลย2-3 อาทิตย์นะครับผม แต่ถ้ามันกำไรแล้วเราก็แค่ค่อยเปิดเพิ่มเท่านั้นเองนะครับผม อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเปิดแล้วเดี๋ยวจะต้องกำไรเลยนะเดี๋ยววันนี้จะต้องกำไรอีกพรุ่งนี้ต้องกำไร3วันต้องกำไร4วันต้องกำไรอย่าไปคิดแบบนั้น เปิดแล้วปล่อยให้มันปล่อยไป มันจะติดลบก็ปล่อยปล่อยมันวิ่งไปนะครับผม เดี๋ยวมันกลับมาได้ ลองเอาไปเปิดแล้วก็ปล่อยวิ่งดูอะไม่ต้องไปสนใจมาก แค่ขอจุดเปิดดีๆ แล้วเข้าตรงหัวกราฟตามที่สอนเนี่ย แบบนี้ก็เข้าไม่ได้แล้วนะ แบบนี้เข้าไม่ได้เพราะอะไร อยู่ตรงตูดกราฟ เส้นราคาอยู่ตรงตูดกราฟไม่ได้อยู่ตรงหัวกราฟนะครับผมก็เข้าใจได้ตรงนี้ ถ้าคุณเห็นแบบนี้แล้ว คุณก็ปล่อยเลย ก็วิเคราะห์ไว้ว่า เอ๊ะ มันเป็นทิศทางอะไร อ๋อ รอ buy นะ ก็ต้องรอมันเป็นแท่งสีส้มแท่งใหม่ลงมา แล้วรอเข้าที่หัวแท่งสีส้ม เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็หาคู่อื่นต่อไป เราจะต้องคอยวิเคราะห์หาคู่แบบนี้แหละว่า เอ๊ะ คู่ไหน indicator histogram โอเคที่สุด แล้วก็จุดเปิด ใกล้ที่จะได้ที่สุดนะครับผม แบบนี้ก็อยู่ตรงตูดแท่งเห็นไหม ไม่สามารถเข้าเทรดได้ ก็ไม่เข้า ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผม มันเป็นรอ buy ไง อาจจะต้องรอให้เป็นแท่งสีส้มหันหัวลงมาก่อนนะครับผม แบบนี้ก็ปล่อยไป เพราะมันเป็นท้ายแท่งไม่สนใจนะครับ คุณจะเข้า buy ที่แท่งสีส้มที่หัวแท่งด้านล่างเท่านั้น แล้วก็จะเข้า sell ที่แท่งสีเขียวที่หัวแท่งด้านบนเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีแล้วกันว่า เอ๊ะ คู่ไหนที่มันน่าเทรดบ้างนะครับผม อันนี้ก็อยู่ตรงตูดแท่งนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นไม่ได้นะ มันไม่ได้อยู่บริเวณหัว แต่ว่ามันเป็นกราฟที่ทิ้งหางไว้แล้ว ยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้ว เข้าไม่ได้แล้วนะครับผม คุณจะต้องรอให้มันเป็นแท่งสีส้มอีกแท่งหนึ่ง แล้วก็หันหัวลงมา แล้วก็เข้าตรงหัวสีส้มถ้าคุณจะบายนะครับ นี่คือวิธีเนาะ มันก็ไม่ได้ยากอะถ้าคุณนั่งดูกราฟศึกษาแบบเนี้ย back tracking นั่งดู อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะ อ๋อ ลักษณะกราฟมันเป็นอย่างนี้นะ มันหันออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แบบนี้ก็คือเทรดไม่ได้นะครับ เพราะมันอยู่อะไร ตูดกราฟนะครับ มันคือตูดกราฟแล้ว เพราะมันทิ้งหางไว้แล้ว ถ้ามันมีส่วนหางตรงนี้เนี่ย ด้านบนก็จะเป็นหัวแล้ว เพราะนั้น มันเป็นหางแล้ว มันเป็นตูดไปแล้ว ต้องรอแท่งใหม่แบบเนี้ย ให้เป็นหัวสีส้มลงมาด้านล่างคุณถึงจะบายนะครับผม นี่คือกราฟดันขึ้นไปละ ทิ้งหางไว้นะครับ ก็ไม่ควรเข้า นะครับ เพราะมันเป็นส่วนตูดไปซะแล้วนะครับผม ก็ไม่เทรดตรงนี้ รอให้เป็นแท่งสีส้มลงมา ต้องเป็นแท่งใหม่แล้วพอทิ้งหางแล้วต้องเป็นแท่งใหม่แล้วก็เป็นหัวสีส้มลงมาด้านล่าง แบบตรงนี้ หรือแบบตรงนี้ หรือแบบตรงนี้ถึงจะกดบายได้นะครับผม แบบนี้คือกลายเป็นตูดไปแล้วพอทิ้งหางนะครับผมและราคาอยู่ส่วนตูดของแท่งนะครับผม หรือ body หรือตรงกลางก็คือไม่เทรดนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เนาะ พอฝึกไปดูไปเรื่อยๆครับผม 3 เดือน 5 เดือน บางทีถ้าอยากรู้จักสภาพตลาดเยอะๆอาจจะต้องนับเป็นไตรมาสนะครับ ไตรมาส 3 เดือน 2 ถึง 3 ไตรมาสเนี่ย 6 เดือน 5-6 เดือน คุณจะเริ่มเข้าใจตลาดมากขึ้น ถ้าคุณไปเทรดสัก 2-3 ปีเจอสภาพตลาดหลายๆรูปแบบเนี่ย หลายๆไตรมาสเนี่ย คุณเซียนเลย คุณเก่งแน่นอนครับผม แบบนี้ก็กลายเป็นตูดไปแล้วนะครับ เข้าไม่ได้เนาะ คุณไม่สามารถเข้าได้ นะครับ เป็นตูดกราฟ กราฟจะต้องเส้นราคาต้องอยู่บนหัวแท่งนะครับผม หัวแท่งเท่านั้นนะครับ นี่มันก็จะวิ่งขึ้นลงอยู่แบบนี้แหละนะครับผม แต่ถ้าราคานะครับผม มันบางทีเนี่ยมันอาจจะกลับไปทางไส้หรือกินไส้ตัวเองกลับได้ ถ้าราคามันกลับไปลงหัวแท่ง คุณค่อยกดเข้าเซลล์ได้นะครับ แต่สำหรับผมใช้สูตรของผมที่โปรแกรมมันบอกให้รอบายงั้นผมก็จะรอให้มันเป็นแท่งสีส้มลงมา แล้วค่อยเข้าที่หัวแท่งสีส้มนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับ เข้าตรงหัวแท่งสีส้มแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าบาย การที่คุณจะเห็นกราฟ ลักษณะแบบเต็มแท่งหรือว่ายาวแบบเนี้ย ตลาดจะต้องมีวอลุ่ม เช่น คุณจะเห็นแบบนี้ได้ในช่วงหลังบ่าย 2หรือหลัง2ทุ่มเท่านั้นนะครับ โอกาสที่จะเห็นกราฟแท่งยาวแบบเนี้ยหลัง2ทุ่มจะบ่อยกว่านะครับ บอกไว้ก่อนนะ ก็คือน่าจะเข้าใจได้แล้วคลิปนี้นะครับ นี่เป็น doji มาแล้ว doji น้อยๆนะครับ แบบนี้คืออะไรไม่ควรเทรดเพราะว่า doji ไม่ว่าจะสีส้มหรือสีเขียวเนี่ยไม่ควรเทรดเลยนะครับผมเป็นอยู่ตรงกลางกราฟเป็นกากบาทแบบนี้นะครับผมไม่เทรดนะครับ กราฟจะระเบิดไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งรอให้มันระเบิดไปก่อนรอให้มันไปก่อนสร้างแท่งใหม่ไปก่อนไม่ว่าจะเป็นขึ้นหรือลงแล้วค่อยว่ากันแล้วค่อยเข้าไปที่หัวนะครับผมหรือมันอาจจะกลับมาเป็นแท่งเต็มพอมันเป็นแท่งเต็มแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นหัวสีส้มด้านล่างก็ค่อยเข้า buy หัวสีเขียวด้านบนก็ค่อยเข้า sell นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่ histogram นะอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับผม histogram บอกให้รอ sell เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องรอให้มันเป็นแท่งใหม่ขึ้นไปหรือว่าให้มันเป็นหัวสีเขียวเต็มแท่งดีๆนะครับ เช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับ เป็นหัวสีเขียวถึงจะเข้า sell ตรงนี้ก็เป็นหัวสีเขียวเต็มๆมาก่อนแล้วก็หันลงนะครับผม <coughs> พอแรงลงมันเยอะ มันก็จะกลายเป็นสีส้มถ้าแรงขึ้นมันเยอะมันก็จะกลายเป็นแท่งสีเขียวสีแท่งนะครับจะเปลี่ยนตามแรง volume นะครับว่าแรงดันไปทางไหนเยอะถ้ามันเป็นสีส้มก็คือแรงดันมันลงเยอะถ้าเป็นสีเขียวก็คือแรงดันมันขึ้นเยอะ แบบนี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับ เป็นตรงกลางแท่งแล้วนะครับเป็นตูดแท่งแล้วนะครับ หัวแท่งไม่มีด้วยเป็นแค่ตรงกลางมีแค่ body นะครับมีแค่ body ไส้เข้าหากันแบบนี้โอกาสที่จะเป็น doji หรือก็คล้ายๆ doji นะครับตัวนี้ก็เป็นคล้ายๆ doji แต่อาจจะระเบิดไม่แรงเท่า doji แต่มันก็จะคืออยู่ตรงกลางๆกึ่งๆกลางๆแบบนี้ก็คือไม่ควรเทรดนะครับจะเข้าที่หัวด้านบนหรือหัวด้านล่างเท่านั้นนะครับผม เข้าใจนะครับแบบนี้ก็ไม่ควรเทรดจะเบรกนิดหน่อยจะระเบิด อาจจะไม่แรงมากเท่า doji แต่ก็มีโอกาสที่กลายเป็น doji แล้วก็ระเบิดแรงได้แบบนี้เนาะ น่าจะเข้าใจได้นะไม่น่ามีอะไรยากอย่างตรงเนี้ย buy ไม่ทันแล้ว ที่ผมบอกให้ buy เมื่อเช้านี้มันขึ้นไปแล้วถ้าใครที่เข้าเมื่อเช้าก็กำไรไปแล้วนะครับผม ต้องรอนะครับผมให้มันเป็นแท่งสีส้มลงมาเต็มหัวเช่นตรงนี้นะครับถึงจะกด buy เช่นตรงนี้นะครับเป็นกด buy หรือตรงนี้มันทิ้งไส้ไว้เป็นแท่งสีส้มมาก่อนนะครับเป็นหัวสีส้มมาก่อนแล้วกลับขึ้นไป เช่นตรงนี้ กด buy ได้เพราะฉะนั้นคุณจะเข้ายังไงจำได้ไหมเอ่ย เข้าที่หัวแท่งสีส้มด้านล่าง buy ก็คือให้ราคามันต่ำที่สุดนั่นแหละก็คือใต้กราฟนั่นแหละก็คือใต้กราฟก็คือหัวแท่งสีส้มด้านล่างใต้กราฟต่ำที่สุดนั่นแหละเพราะคุณจะเข้า buy คุณต้องการ buy ที่ราคาที่มันต่ำๆที่สุดหรือบางทีมันทะลุกราฟลงไปเลยก็ยิ่งดีนะครับผมบางทีเอ้ยราคาดีดแม่งทะลุกราฟลงไปต่ำๆยิ่งดีนะคุณกด buy เลยหรือถ้าคุณจะ sell คุณจะต้อง sell ที่ราคาสูงๆเพราะฉะนั้น ให้มันอยู่เหนือแท่งสีเขียวขึ้นไปเยอะด้านบนของแท่งหรือหัวแท่งสีเขียวด้านบนเยอะๆเลยหรือทะลุขึ้นไปเหนือแท่งเลยเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะราคาอยู่บนแท่งทะลุออกไปบางทีมันเกิด gap เกิดอะไรขึ้นมาคุณกด sell ไปเลยนะครับผม ทำได้นะครับ buy ที่ราคาต่ำๆหรือใต้แท่งนั่นเอง หรือใต้แท่งนั้นก็เรียกว่าหัวแท่งของแท่งสีส้มนะครับผมด้านล่างนะครับ buy ด้านล่างต่ำๆ sell นะครับผม sell ด้านบนสูงๆที่หัวแท่งสีเขียวด้านบน หรือว่าบนแท่งเทียนสีเขียวด้านบนนั่นเองนะครับนั่นคือการ sell นะครับผม sell ด้านบน buy ด้านล่างนะครับ เข้าใจเนาะไม่มีอะไรก็เปิดดูตามนี้อย่างตอนนี้ยังไม่มีคู่ไหนที่น่าเทรดเลย <laughs> ที่เราไล่ดูนะครับผมเพราะมันไม่มีเต็มแท่งที่น่าเทรดแบบสนใจจริงๆ แล้วก็ indicator หรือ histogram กับกราฟก็ยังไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่ เพราะนั้นอย่างวันนี้เนี่ยตลาดอาจจะต้องรอเทรดหลังบ่าย 2แน่ๆแล้ว แล้วก็หลัง2ทุ่มแน่นอนนะครับผม ก็เอาไปทบทวนดูตามนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม